สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดสักน้อยจังหวัดนนทบุรีท่านผู้ชมตอนนี้จะเป็นโบสถ์ร้างนะครับ ก็จะมีหน้าที่มาขอเลขให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในมีเลขอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวติดตามรับชมคลิปวิดีโอของพวกเรานะ วันนี้ผมมากับบ่าวเอ็กซ์คนใหม่นะครับ ก็มากันสองคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขอโชคด้านในเนาะแต่เราเดี๋ยวเราไปถามประวัติก่อนแล้วกันท่านผู้ชมว่าด้านในมีอะไรบ้างเป็นอะไรบ้างท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีการขอโชคอะไรได้บ้างด้านในนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับไป ที่นี่นะท่านผู้ชมใครอยากจะมาเด้อก็จะมีเวลาเปิดปิดนะ เข้ามา7:30เลิกก็
สวัสดีครับ
17 นาฬิกานะครับ คือ5 โมงนะครับ
รับผ้า100 บาทพอดี
เดี๋ยวเราถามป้าก็ได้เนาะ ตรงกลางอะป้าเขาคืออะไรครับ ตรงที่เป็นที่ผ้าสามสีผูกอะครับ
ต้น
อาจารย์มีแม่ตะเคียนอยู่มันเป็นไม้สัก
อ๋อเป็นไม้สัก
อ่า
อ๋อ
ไม้หลังคา
หักลงมาตรงนั้นนะครับ
ใช่
ปักลง
มาแล้วไม่ได้เอาออกนะ
อ๋อก็เลยเป็น
ขอเลขโชคลาภได้ก็เลยเอาผ้ามาผูก
อ๋อก็เป็นการขอโชคขอลาภแต่จริงๆเป็นไม้สักใช่ไหมครับ เพราะว่าที่เนี่ยคือสักชื่อสักน้อยเนาะ แล้วไม่ได้อยู่ในที่ของป้าเลยใช่ไหม
อ๋อ ที่เช่าที่วัดอยู่
อ๋ออันนี้คืออยู่ในของวัด
ใหญ่เหรอ
วัดสักน้อยนี่แหละมันเป็นวัดสักน้อย
แล้วตัววัดอยู่ไหนครับ
มันจะมีอยู่แค่นี้มันร้างไปแล้วไง
อ๋อ
ไม่มีเหรอครับที่วัดนี้
ไม่มีแล้วพระ พระไปเนี่ยโอ้โหหลายเป็นร้อยปีแล้วร้อยปีแล้วมั้ง
โอ้พระไม่มีเลยเป็นร้อยปีแล้วนะครับท่านผู้ชม
สมัยกรุงศรีอ่ะ
โห
โอ้ตอนไหนครับตรงศรีอยุธยา
ใช่กรุงศรีตอนปลายๆอ่ะ
อ๋อเป็นกรุงศรีตอนปลายนะท่านผู้ชมดูก็จริง ๆ ตรงเนี้ยคือไม่มีวัดแล้วมีแต่โบสถ์จริง ๆ คือเพิ่งมารื้อกันเหรอครับ เป็นอันเนี้ยเพิ่งรื้อออกมาเหรอครับ
ไม่ได้รื้อ
แล้วมีต้นโพไหมป้า
มีแต่ต้นไทร
ต้นไทรอ๋อก็จะเป็นคล้ายๆโบสถ์ปกโพเหมือนกันแต่นี่เป็นต้นไทร
ต้นไทร
เออแล้วต้นเก่าก็มีนะต้นหนอที่ตายอยู่นู่นน่ะต้นอะต้นไม้ตายอยู่นั่นไงต้นใหญ่มันปะนั่นไงที่ลอยๆอยู่นั่นน่ะ
ตรงนู้นใช่ไหม
ที่มันลากนะ
รากมันเหรอครับนั่นน่ะ
ลากนะ
โอ้หูยใหญ่เนาะ
คาเลยอ่ะลำต้นอ่ะ เขา
อืม
ย้อยลงมามันเป็นกิ่งแล้วเนี่ย
อืม
ครับพี่เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวไปไหว้
ชากันเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปไหว้ด้านในด้านเขาไหว้ตรงนี้เปล่าไหว้ด้านนอกก่อน
เรื่องนอก
ใช่จุดธูปด้านนอกแล้ว
แล้วดอกไม้ไว้ข้างใน
โอเค
ก็เก่งดับแล้ว
อ๋อ
เอ้าอยู่
อะไร
เมื่อกี้ดับอยู่ดีขึ้นมาเฉย
เออว่าลมพัด ปิดตะเกียงไว้ ปิดตะเกียงไว้ก่อน
เอออืม
อ้าวท่านผู้ชมไฟติดขึ้นมาเอง
ลมพัดแล้ว
ลมพัดทำให้เราตกใจ <laughs> นึกว่าเกิดอภิหารอะไรซะแล้ว
ใช่
วันนี้เดี๋ยวจะส่องเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือน่าจะแบบมันมีอะไรบางอย่างอะนะ คิดว่าต้องมี
ต้องมีอยู่แล้ว รู้สึกคือลงจากรถมารู้สึกตื่นเต้น บอกไม่ถูก
ใช่ครับ
ใช่ใช่ผมไปมาผมเข้าโบสถ์ไม่ได้บางกุ้งอ่ะ
ไปมาแล้วครับแต่เข้าไม่ได้ ใช่ครับ ก็เลยมาที่นี่
มี 46 ก็แน่นที่เนี่ย
อ๋อ 46 ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นไม่มีทางรถเลยนะ โอ้โห แน่นตี 1 ตี 2 เดินกัน
อ๋อ ขอหวยไง
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาปลุกที่นี่ใหม่
ใช่
ให้ตื่น <laughs> คือจะได้ถูกหวยกันบ้างเนาะ จะได้ ถ้าถูกที่นี่ถูกอ่ะ คนก็จะมาเหมือนกัน
ใช่ใช่
เนาะ เพราะว่าคนก็อยากหวังพึ่งโชคลาภเนาะ ไปกันนะ
เดี๋ยวไหว้พระกันนะครับ เราตนะโมได้เลยเนี่ย นะ
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ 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 ขอให้ดลบันดาลโชคลาภให้กับลูกหลานในวันนี้เด้อ
เดี๋ยว
อยากทำให้ที่นี่โด่งดังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ อยากจะได้มีผู้คนเข้ามากราบไหว้บูชาที่วัดแห่งนี้อีกนะครับ
วัดสักน้อยนะครับ
วัดสักน้อยจังหวัดนนทบุรี
นนทบุรี
นะครับ ก็อยู่ในเขตอำเภอบางกรวย
บางกรวยใช่
นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของเราเนาะ อยากให้ตามรอย อยากให้มาเที่ยว อยากให้มาขอโชคขอลาภที่นี่ ก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคกับพวกเราในคลิปนี้นะครับ ในวันที่ 16 นะครับ 16 เดือน 6 16 เดือน 6 ปี 66 ได้แน่ท่านผู้ชมนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปขอโชคด้านในกันดูนะท่านผู้ชมเนาะ นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราที่มาวันนี้ ก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกคนเด้อ สาธุ
เอาดอกไม้ไปไว้ข้างในดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ ไป
เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยนะครับ
นะครับ EP นี้ท่านผู้ชมเนาะ เราอาจจะมาคนอาจจะน้อยหน่อย แต่อยากทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้รับโชคนะ ก็เลยมาที่นี่กันนะครับ อาจจะได้รับโชคก็เป็นได้นะ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะหาเลขให้ท่านผู้ชมได้ตามที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในว่าเป็นขอโชคยังไงบ้าง มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อาจจะมีแม่ตะเคียนอยู่ก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูกันดู ไปตามกันดูครับไป
เข้าไปก่อนเลยนะ
เมื่อหลายปีก่อนท่านผู้ชมเนาะ ก็จะมีป้าบอกว่าหลายปีก่อนเนี่ยมีคนมาที่นี่นะ เดินทั้งกลางวันทั้งกลางคืนกันเลย ตี 1 ตี 2 ยังมาเดินกันเยอะแยะมากมายเนาะ ในการมาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับ ก็หวังว่าเราจะเป็นสื่อกลางในการนำมาของคนนะครับ ในรอบต่อไปนะครับ ขอให้คนที่รับชมคลิปวิดีโอของเราได้รับโชค จะได้ช่วยกันมาเที่ยวชมที่นี่ท่านผู้ชมนะ แล้วก็มากราบไหว้บูชาพระที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ งวดวันที่ 16 ท่านผู้ชมนะ จะได้รับโชคหรือไม่ ไป เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันท่านผู้ชม
ที่ไหน
นู่นไง สาธุ สาธุ วันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอสคนใหม่นะ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม มาขอโชค มาขอพึ่งบารมีของสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือโบสถ์สักน้อยนะ ก็หวังว่าเป็นการทำบุญ ก็คือทำบุญต่อบุญนะ เพื่อจะได้รับโชค ท่านผู้ชม วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภกับที่วัดสักน้อยแห่งนี้เนาะ เป็นการดลบันดาลจากพระเนาะ ก็ขอให้เราทั้งหมดในช่องคนส่องเลขกับบ่าวเอสคนใหม่ ได้รับโชคในรอบต่อไป ขอให้ทำอะไรก็ขอให้มีคนรับชม มีคนดูเราเยอะๆ แล้วขอให้ทุกคนได้รับโชคด้วย ตั้งแต่วันนี้ไป เดี๋ยวเราจะไปขอโชคกันเนาะ
เดี๋ยวเติมน้ำมันตะเกียงก่อน เดี๋ยวค่อยไปพระ
ใช่ครับ ไปกันท่านผู้ชม สาธุ
เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ
ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตในการเดินทางมาที่นี่เนาะ จริงๆ เมื่อหลายปีก่อนตอนที่คนเยอะๆ นะผมอยากมามากเลยท่านผู้ชม แต่ว่าก็ไม่ได้มานะครับ ก็วันนี้เคยฝันถึงด้วยนะ ในการเดินทางมาที่นี่ด้วยนะ ตอนสมัยตอนที่เขาดังๆ นะ ฝันว่าอยากจะมาที่นี่เนาะ แต่ก็ไม่ได้มา จนวันนี้มีโอกาสจริงๆ นะครับ ถึงได้มานะครับ ไปดู เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันตะเกียงก่อนท่านผู้ชมไป
เติมแล้ว
อุ้ย เอสมีลูกนิมิตด้วยเหรอ เนี่ย สาธุ สาธุ ขอให้เนี่ย ขอให้แผ่ไพศาลไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านด้วยเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้ทุกคนได้รับโชคเนาะ ได้บุญบารมีที่เราได้ทำวันนี้ด้วยเด้อ สาธุ สาธุ เดี๋ยวเราจะผูกผ้าสามสีท่านผู้ชมเนาะ สาธุ สาธุ
อ้างว่าร้อย ต้นสักเนาะ น่าจะเป็นต้นสัก
สาธุ ด้านนี้จะมีแม่อยู่สององค์ด้วยนะ อยู่ด้านนี้นะ บางคนเขาก็จะใช้ผ้านี้ผูกตรงนี้เหมือนกันนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไม้สักเนาะ เออ คือเป็นโบสถ์สักน้อยนะ แต่ว่าเขาบอกว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ด้วย ก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนนะ ถ้าไม่ใช่จะเป็นไม้สักซะมากกว่าเนาะ ในบริเวณของที่นี่เนาะ ด้วยเนื้อไม้ที่วางอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยป้าก็บอกเป็นไม้สักนะครับ เดี๋ยวจะไปส่องด้านนี้เนาะ ซึ่งศิลปะเนี่ยก็คือมีความแตกต่างกันไปท่านผู้ชม ก็คือองค์พระก็จะไม่เหมือนปกตินะ คือหูจะไม่เหมือนทั่วไป ไม่เหมือนที่อื่นเนาะ หูองค์พระนะ เดี๋ยวส่องให้ดูท่านผู้ชมเนาะ องค์เดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ องค์เดิมนะ ก็จะไม่มีด้านบนนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้นะ หลังคาโบสถ์ต่างๆ ก็หักแล้วก็พังลงนะท่านผู้ชม มันก็มีการบูรณะซ่อมแซมมาเรื่อยๆ นะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นรูปนี้ รูปนี้ รูปนี้ แล้วก็กลายเป็นรูปนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นองค์พระที่เราได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาส่องเลขกันท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเดินมาตรงองค์พระนะท่านผู้ชม แล้วผมสะดุดเลขตรงนี้นะ ขันบาตรนี่นะ ไม่รู้เป็นเลขอะไรท่านผู้ชม ขันบาตรนี่มีลักษณะคล้ายเลขเหมือนกันนะ เห็นไหมนะครับ คล้ายๆ เลข 8 เลข 0 เลข 6 หรือเปล่า 806 หรือเปล่าท่านผู้ชมเนาะ เหมือน 806 เหมือนกันนะ ดูดิ เห็นปะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็เหมือน 806 จริงๆ ที่บาตร เลขริมเนี่ยเหมือนเลข 8 เลขกลาง 0 แล้วริมมันเป็น 6 เนาะ 806 หรือเปล่า
6 ก็กลับเป็น 9 ได้นะ
เออ หันออกมาแล้วท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นเมื่อกี้ผมเห็นแค่ตรงนั้นนะ เป็น 806 แต่ตรงเนี้ยมีเลข 9 เลยเนาะ 9 ชัดเลยนะ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ เห็นปะ
เห็น เห็น
เออ เห็นไหมท่านผู้ชม ก็จะเป็นเลขประมาณนี้นะ เป็นเลขอะไรเพียรเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเหมือนเลข 8 เลข 0 เลข 9 นะ 809 เลยปะ
หรือว่าก็
นี่ไง นี่ เห็นปะ เป็นเลขเลยนะ เอสหมุนกลับที่เดิมเนาะ หมุนมาทางนี้ดิ หมุนมาทางที่เดิม ไว้ที่เดิมเขา เออ เฮ้ย 869 ก็ได้นะ ใช่ไหม เหมือน 869 เหมือนกันนะท่านผู้ชม เหมือน 8 เลข 6 เลข 9 หมุนเข้าไปข้างในแล้วไง เอาใหม่ เอา เนี่ย เห็นไหม เหมือน 869 เลย
เนี่ยเห็น 806 อย่างที่คุณบอกอ่ะเนี่ย อันนี้เป็น
806 ก็ได้นะ
806 ใช่
เออ
806 แต่ถ้าอีกชุดหนึ่งก็คือมี 9 โผล่ขึ้นมา
โอเคนะ
9 นั้นผมว่าเป็น 98 อันเนี้ย 806 อันนั้นเป็น 98 เนี่ย 806 นั่นเนี่ย 9 กับ 80 สองชุด
908
นี่ 9 นี่ 8 นี่ 0 อันเนี้ย 98 อะ เห็นเป็น 98 อะ อันนี้ส่วนชุดนี้ 806 อ่ะ พี่กลับไปเนาะ เผื่อคน
กลับไป อ่ะ ว่าแน่ก็เอาไว้อย่างงี้ก็ได้นะ เผื่อมีใครแบบว่ามาดูอาจจะเห็นเป็นเลขไง อ่ะ ประมาณนี้ 869 หรือ 809 ได้ท่านผู้ชม สวยมาก โอเค ขอกราบพระนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุ สาธุ สาธุ
เห็นเลขเดียวเหรอ เมื่อกี้ที่มุมเห็น 909 ตรงไหนเอ่ย
นั่นน่ะ ตรงลูกนิมิตนั่นไง เห็นปะ ตรงลูกนิมิตอะ เห็นไหม
ตรงไหนอะ
อยากจะให้ที่นี่เลขเข้าเหมือนกันนะ ก็อยากจะให้ที่นี่มีคนมาเที่ยว แต่จริงๆ ถ้ามาที่นี่ค่อนข้างที่จะแออัดอยู่นะ สถานที่ อันนี้จะเป็นฐานพระเก่าท่านผู้ชมเนาะ เขาจะแกะสลักฐานพระเก่าแบบนี้นะ ในนี้ก็จะมีอันนี้ด้วยท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นปู่ฤาษีอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ นี่นะ ก็น่าจะมีคนนำมาถวายที่นี่นะครับ
แม่ตะเคียนทองนะ
ไหนแม่ตะเคียนทอง นี่ท่านผู้ชมบริเวณด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีรากไทรลงมาแบบนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม
นี่ ขอเลขแม่เนี่ย จับเลขแม่ปะ
ด้านบนนี้จะมีแม่ตะเคียน เขาเรียกเป็นแม่แหละเนาะ แต่ไม่รู้ว่าแม่ตะเคียนหรือว่าแม่อะไรนะ สององค์นะท่านผู้ชมอยู่บนนี้นะ นี่นะครับ
จับบูชาดีกว่า ที่มงมีปิงปองด้วย จับปิงปองฝากเพื่อนๆ ดีกว่า
อืม
เราจะให้พี่มงเป็นตัว
เดี๋ยวเรามาลองจับปิงปองเหรอ
จับปิงปอง จับปิงปอง ครั้งแรกครับ เรามาที่นี่ครั้งแรกเนาะ เราคิดว่า
เราจะได้รับโชคกัน
ไปเรื่อย
ขอให้เลขเข้า สาธุ
ไว้เหนือหัวเลยพี่ผมก็เอื้อมเอา
สาธุ สาธุ เฮ้ย
พี่ผมรู้ฮะ
หล่นไปเองเลย
เลข 9 อีกแล้ว
เลข 9 ครับ
9 อ่ะ
เลข 9 นะครับ
9 ไป
9 ตัวเดิม
99 อ่ะ ตัวสุดท้าย
ตัวเดิมนะท่านผู้ชม เลข 9 นะครับ
อ่ะ ลงแล้ว เอ้า หล่นมาสองเลขเลย
เอาเลขนี้นะ เลข 2 ครับ
992 โอเค
อันนี้เลข 1
เป็นการจับลูกปิงปองที่ท่าพิสดารมาก อ่ะ โอเค
นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะ ถ่ายรูปนะครับ 99 กับ 12
99 กับ 12 แต่ปนกันที่
เนาะ
99 992
ก็จะเป็น
991
919 ก็ได้
ได้
เอ้ย 912
912
เนาะ แล้วก็ 991 992
ได้ครับ
นะครับ ก็ขอให้ลูกหลานวันนี้ที่มาเนาะ ก็คนที่ FC ทางบ้าน ขอให้ทุกคนได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเด้อ สาธุแม่นะครับ สาธุ สาธุ คือไอ้ที่เสาที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยท่านผู้ชมนะ ก็จะเป็นสักแหละ เป็นโครงหลังคาด้านบนเนาะ ก็จะพังลงมา
นี่ไม้สักยังอยู่หลายอันเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ดูตรงไหนอีกไหมพีเอส
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยววนดูรอบๆ นอก
อุ้ยนี่ 912
โอ้ ไม้สักเหรอ
เออเนี่ย ดำๆ นี่ ท่านผู้ชมเดี๋ยวส่องให้ดู
เฮ้ย ตรงกับเลข
ท่านผู้ชม เมื่อกี้เราจับเซียมซี
โอ้ นี่ชัดเลย
912 เลข 9
เออ 9
เลข 1 อันนี้เลข 2
ตรงเลย ตรงเลย
เฮ้ย ตรงเลย แปลก แปลกมากท่านผู้ชม
อยู่ที่ต้นสักด้วย เพราะว่าโบสถ์สักน้อย
เพราะว่ามันเป็นเลข 9 ท่านผู้ชม เมื่อกี้มองเห็นเนาะ เป็น 9 เลข 1 เลข 2 คืออันนี้เราไม่ได้มาเห็นก่อนนะ เมื่อกี้เราจับปิงปองก่อนแล้วมันมาตรงกับตรงนี้เนาะ เป็นความบังเอิญเนาะ อยู่ อันนี้น่าจะเป็นโครงหลังคาหรือเปล่า เนี่ยน่าจะเป็นโครงหลังคาด้านบน แต่ต้นใหญ่นะ เหมือนเสาเลยนะ
เสา เสา น่าจะเป็นเสา
อ๋อ เอาไงท่านผู้ชม เลข
เลขสวย
ปังมากเลย ตรงกันเฉยเนาะ วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีความบังเอิญหลาย ๆ อย่างนะ ที่เราได้ขอโชคขอลาภกับที่โบสถ์สักน้อยแห่งนี้นะครับ ก็ได้เลข มีการจับเซียมซีนะครับ เซียมซีเนี่ยได้เลขเป็น 99 กับ 12 นะครับ ส่วนตรงนี้ท่านผู้ชมนะ ตรงเสาด้านนู้นก็จะเป็นเลข 912 ซึ่งมีความบังเอิญตรงกันนะครับ เลขที่เราได้เมื่อกี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงขันบาตรเมื่อกี้ท่านผู้ชมเราจะเป็นเลข 806 หรือว่า 809 อันนี้ก็เป็นความบังเอิญที่เราเดินไปแล้วเราเห็นที่บาตรของหลวงพ่อด้านนู้นนะ จริงๆ แล้วมีหลาย ๆ ท่านคอมเมนต์เหมือนกันท่านผู้ชมนะว่าขอพรกับพระเรื่องหวยเนี่ยท่านไม่ให้หรอก แต่ไม่แน่ท่านผู้ชม เพราะว่า พระก็สามารถที่จะอำนวยอวยชัย สามารถทำให้ท่านผู้ชมท่านได้รับโชค โดนบันดาลโชคลาภให้ก็เป็นได้ท่านผู้ชม อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับว่าให้โดยตรง แต่เราเป็นคนที่เดินเข้าไปเจอเอง ก็อาจจะได้รับโชคก็เป็นได้นะครับ วันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอกคนใหม่เนี่ยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ เลขที่ได้ก็ตามที่เห็นแหละท่านผู้ชมนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคในรอบต่อไป สำหรับวันนี้ผมนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะกันว่าเราจะไปที่ไหนอีกนะครับ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พาท่านผู้ชมได้มาดูที่นี่เนาะ กับผมคนส่องเลข สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ตรงนี้เลยนะครับ
นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะท่านผู้ชม เป็นโบสถ์
แล้วก็มีแม่น้ำ
อ๋อ นี่คือแม่น้ำสักน้อย ของเขาโปะต้นโพผูกเหมือนกัน แต่เราจะไม่เข้าไปเหยียบไหม
กลัว กลัว กลัวมันรก
ไม่ใช่หรอก ตรงเนี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาทำไว้แหละเนาะ ก็อาจจะเป็นของโบราณเนาะ ไปไหม ดูตรงนี้ก่อนนะครับ มีเขาเอาผ้าเอาผูกไว้ด้วยนะ
เป็นไม้โบราณไม้เก่า
เขาคงรื้อลงตรงนี้นะที่เป็นหลังคาใช่ไหม
ก็อายุอยุธยาแหละ
สมัยอยุธยาเลย
อยุธยาแน่นอน หลายร้อยปี
กรมศิลป์ก็ขึ้นไปแล้ว ขึ้นทะเบียนเป็นของอันนี้ไปแล้วนะ มรดก
รีบมาดูก่อนที่มันจะนะ
พัง
เออ มันจะพัง เพราะว่าคงจะหาดูไม่ได้แล้ว นี่ไง มาแล้วมีไหม ช่างเลยก่อน
ด้านนอกเขาก็ขอโชคขอลาภได้นะ เนี่ย เขาก็จะมีศาลอยู่แบบนี้นะ ให้ใครที่อยากมาขอโชคขอลาภเนาะ ดูนั่นอะไรอ่ะ นั่นน่ะ เนี่ย พวกอันนี้ไทรเก่าปะ มันตายไปเนี่ยเนาะ
เขาก็ปัดลง
ถล่ม
เพราะว่าจะทำให้หลังคา
เออ มันหนักไง
ตอนนี้ดี
ทำไมอะ ไม่มีคน
เออ
ตอนนี้คนยังไม่เยอะ อย่าเดินเข้ามา ยุบ เดี๋ยวดังมานี่ เออ ดูด้านข้างก่อนได้ไหมล่ะ ดูตรงนี้ก็มีเลข ด้านนี้เหมือนตัวเลขเลยอะพี่เอส เนี่ยต้นเนี้ยเหมือนเลขเลย เห็นไหมทุกคน เหมือนเลขอะไรเนี่ย 75 อีกแล้ว 275 นี่ถ้ามากลางคืนนะมาขอข้างนอกได้เนี่ย ตามต้นไม้พวกเนี้ยเนาะ น่าจะมีโอกาสได้เลขอยู่นะ เอาละท่านผู้ชมนะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
จริงมากลางคืนก็ได้นะ ส่องก็ปิดที่ไฟเราก็สามารถเอานี่ส่อง
ด้านข้าง
ด้านข้าง
แต่จริงๆก็มันต้องเหมือนขอเนาะ ขอพื้นที่ก่อนแล้วกันเนอะ เพื่อความ เขาเรียกอะไร ความถูกต้องเนาะ
แต่ว่ามากลางคืนก็จะมืดตึ๊บไง เราต้องเอาไฟมาเองไง
ใช่ มืดแน่นอนนะ
เราเข้าไปก็ได้ แต่เราขอ
คือเรามาขอเนี่ยรอบนอกเนี่ยได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาสามารถที่ใช้แป้งทาได้หรือเปล่าเนาะ แต่อยากมาเหมือนกันนะครับ ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับ เราวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็หวังว่า EP นี้จะทำให้ทุกคนได้รับโชคนะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย